ตัวแท่งผงนะปกติเนี่ยผมออกคลิปแท่งผงไปนะวิธีทำแท่งผงเนี่ยผมก็จะมีมวลสารใส่นะ มวลสารที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกผงที่ลบแล้วนะครับของผมเนี่ยนะเป็นผงมหาราชผงปัทมังอิทเจนะฮะที่ที่ว่าเนี่ยผมผมก็ใช้ลักษณะนั้นนะฮะแล้วก็มาผสมกับแท่งผงใหม่นะแล้วก็มีรักซ้อนยอดรักซ้อนยอดสว่างแล้วก็ดอกกาหลงนะอันนี้คือผมก็จะผสมมาอย่างนี้นะ ซึ่งอยู่ในคลิปเรื่องของการทำแท่งผงเคยสอนกันไปแล้วนะแต่ว่านะแต่ว่าในประวัติของสมเด็จเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแท่งผงของท่านเนี่ยมวลสารที่ใช้เนี่ยนอกจากสิ่งที่ผมเล่าเล่าให้ท่านฟังเนี่ยหรือว่าสาธิตในคลิปกันไปแล้วเนี่ยเขาบอกต้องมีดินเจ็ดโป่งนะดินที่สัตว์มากินเนี่ยเขาได้เจ็ดโป่งนะครับแล้วก็มีดินเจ็ดท่านะเจ็ดท่าน้ำนะแล้วก็ ดินเจ็ดเมืองนะเขาเรียกว่าดินดินหลักเมืองนะเจ็ดเมืองนะครับแล้วก็จะเลือกเอาเมืองที่สำคัญสำคัญนะนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกใครเสมานะครับใครประตูวังก็เป็นพวกใครที่เป็นพืชนะครับพวกพืชนะครับเป็นพวกพืชที่ขึ้นตามใครเสมาขึ้นตามประตูวังแล้วก็ตะลุงช้างนะครับตะลุงช้างก็ไปขูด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 ออกมานะแล้วก็ตากแห้งนะผสมนะแล้วก็มีเกสรดอกบัวนะเพราะว่าถือว่าพุทธองค์เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับดอกบัวเยอะ